สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์ยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ความแข็งแกร่งทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปอีกขั้น ด้านภายนอกของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉียบคมเส้นสายตัวถังที่ดูโฉบเฉี่ยวพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเสริมความสปอร์ตและแข็งแรงในทุกมุมมอง และยังคงเอกลักษณ์ของ SUV ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยระยะความสูงจากพื้นถนนที่มากขึ้นกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารยังคงให้ความรู้สึกหรูหราและพรีเมียมมากยิ่งขึ้นด้วยวัสดุคุณภาพดีเบาะนั่งหุ้มหนังปรับไฟฟ้าหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ให้การเดินทางสนุกและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้แรงขึ้นกว่าเดิมพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดการขับขี่นุ่มนวลแต่ยังให้กำลังตอบสนองที่ทันใจทั้งทางเรียบและทางวิบากพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่สามารถปรับได้ตามลักษณะเส้นทาง ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามมาตรฐานของโตโยต้าทั้งระบบ Toyota Safety Sense ที่รวมฟีเจอร์อย่างระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันพร้อมระบบช่วยจอดที่ช่วยให้การขับขี่เป็นเรื่องง่ายขึ้น จุดขายสำคัญของ Fortuner สองพันยี่สิบหก คือความลงตัวระหว่างความแข็งแกร่ง รูปลักษณ์ที่ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ทั้งในเมืองและนอกเมืองเหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่รักการเดินทางแบบลุยๆ ราคาของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่คุ้มค่าทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและความปลอดภัยใครที่กำลังมองหารถครอบครัวหรือรถลุยที่ตอบโจทย์ทุกด้าน Fortuner รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ